ใน part ตะลุยข้อสอบ reading แบบเนี้ยไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เราอ่ะอ่านโจทย์ออกนะครับน้องๆ ครั้งนี้เนี่ยอาจารย์จะไม่ได้ทวนศัพท์ให้แล้วด้วยหลายๆ กลุ่มเลยที่จะช่วยเจอในข้อสอบ reading ได้ทั้ง main idea หรือการสรุปคำนะครับ และการสรุปของเด็กมปลายเนี่ยมันยังมีการแบ่งออกเป็นสองแบบอีกนะครับ ก็คือสรุปแบบสรุปเนื้อเรื่องกับสรุปแบบสรุปอนุมานออกมา อย่างเช่นคำว่า infer I N F E R infer ตัวนี้มันคือการสรุปจากจากการอนุมานอ่านแล้วเนี่ยเข้าใจได้ว่าน่าจะสรุปออกมาได้แบบนี้นะครับ ข้อสอบแบบนี้นะบอกตรงๆเลยว่าออกทุกรอบ ที่ไหนก็ออกสนามไหนก็เจอ I N F E R infer คำนี้สำคัญเลยที่แปลว่าสรุปเองสรุปออกมาหรือการอนุมานออกมา และอีกอันหนึ่งนะครับที่เจอบ่อยมากๆเลยคือการอ้างอิงคำนี้คำถามแบบนี้ R E F E R refer อย่างเช่นในข้อ ห้าสิบเจ็ด เนี่ยเราถามว่า who does the word we in the third paragraph refer to นะครับทำไมเขาถึงถามว่า we ตัวนี้หมายถึงใคร เพราะเราอยากจะมั่นใจว่าเด็กๆเนี่ยอ่าน reading แล้วเนี่ยเข้าใจหมดเลยครับว่าใครทำอะไรที่ไหนแล้วก็อย่างไรถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องถามแล้วว่า we เนี่ยมันแปลว่าอะไร ดังนั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์สอนนะถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเทปเลยเนี่ยคือเราสอนตั้งแต่ conver แล้วนะ ว่าเราไม่แปล she ว่าหล่อน แต่เราต้องพูดถึงคนคนนั้นให้ได้ เพราะมันจะช่วยให้เราเนี่ยทำความเข้าใจได้เร็วมากขึ้น และอีกหน่อยเวลาอ่าน reading เนี่ยเราก็จะจับใจความได้ว่าอ๋อคนคนนี้ทำสิ่งนี้ คนคนนี้ไม่ได้ทำแบบนี้นะ คนคนนี้ทำเรื่องนี้นะ คนคนนี้ทำเรื่องนั้นนะ แล้วพอเราสรุปเนื้อหาออกไปเนี่ยเราก็จะเขียนออกมาเป็นสรุปเนี่ยได้อย่างชัดเจน เพราะเราเข้าใจบวกข้อมูลเข้ามาผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะดีขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยข้อสอบ reading ไม่ได้ยากเกินไปหรอกครับ ถ้าเราเนี่ยรู้เทคนิคที่ดี ดังนั้นวันนี้รู้แล้วก็อย่าลืมเอากลับไปใช้กันด้วยนะครับทุกคน